เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตเตือนภัยผู้ค้าปุ๋ย ระวังมิจฉาชีพอ้างช่วยให้เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง โดยล่าสุดอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเตือนภัยผู้ค้าปุ๋ย ระวังตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ หลอกลวงแอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือท่านให้เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ชี้หากโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยและชีวภัณฑ์สนใจเข้าร่วมโครงการ วันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคมนี้สามารถเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการได้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยนายรพีพัฒน์จันทร์สอนศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตร ได้พูดถึงว่าสำหรับการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ได้ปุ๋ยและชีวภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ผ่านการตรวจสอบรับรองการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยกรมวิชาการเกษตรจะมีคณะกรรมการบริหารตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยและชีวภัณฑ์สำหรับโครงการดังกล่าว ซึ่งจะทำให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ ตั้งแต่การขึ้นทะเบียนการขออนุญาตผลิตไปจนถึงการส่งมอบผลิตภัณฑ์ปุ๋ยและชีวภัณฑ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ผลิตปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งต้องขอรับการขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรโดยตรง ไม่หลงเชื่อผู้แอบอ้าง หากจัดเตรียมเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ กรมวิชาการเกษตรพร้อมอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนทันทีโดยต้องวิเคราะห์คุณภาพปุ๋ยณห้องปฏิบัติการที่โครงการกำหนด ซึ่งรวมถึงห้องปฏิบัติการที่ได้รับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ที่มีศักยภาพในการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ปุ๋ย สำหรับคุณสมบัติและเอกสารหลักฐานของผู้ประกอบกิจการปุ๋ยที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการนะคะ ต้องเป็นผู้ผลิตปุ๋ย หรือผู้นำเข้าปุ๋ยที่ได้รับใบอนุญาตผลิตปุ๋ยเคมีเพื่อการค้า หรือใบอนุญาตผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อการค้า หรือใบอนุญาตนำเข้าปุ๋ยแล้วแต่กรณี ปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการต้องได้รับหนังสือสำคัญรับแจ้ง ปุ๋ยเคมีมาตรฐาน หรือใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยเคมีสำหรับใช้ในนาข้าวตามสูตรที่โครงการกำหนดนะคะ หรือใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์แล้วแต่กรณี ต้องจัดส่งรายงานผลการวิเคราะห์ปุ๋ยรุ่นที่จัดส่งในโครงการ โดยต้องวิเคราะห์คุณภาพปุ๋ยณห้องปฏิบัติการตามที่โครงการกำหนด และสำหรับคุณสมบัติและเอกสารหลักฐานผู้ประกอบกิจการชีวภัณฑ์ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ผลิตชีวภัณฑ์ที่ได้รับใบอนุญาตผลิตวัตถุอันตราย ชีวภัณฑ์ต้องได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย ต้องจัดส่งรายงานผลการวิเคราะห์ชีวภัณฑ์รุ่นที่จัดส่งในโครงการนะคะ โดยต้องวิเคราะห์คุณภาพชีวภัณฑ์ณห้องปฏิบัติการตามที่โครงการกำหนด โดยกรมวิชาการเกษตรอาศัยอำนาจตามพรบปุ๋ยปี สองพันห้าร้ ร้อยสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรมวิชาการเกษตรจะดำเนินการควบคุมคุณภาพ โดยการสุ่มตัวอย่างตรวจสอบคุณภาพของปุ๋ยและชีวภัณฑ์ จากโรงงานผู้ผลิตที่เข้าร่วมโครงการทุกรอบการผลิตนะคะ ทุกล็อต ให้ได้มาตรฐานตามสูตรที่กำหนด หากกรมวิชาการเกษตรตรวจพบว่าโรงงานผู้ผลิตมีการผลิตสินค้าที่ผิดมาตรฐาน หรือสินค้าปลอม กรมวิชาการเกษตรจะดำเนินการตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัดปุ๋ยเคมีที่ผิดมาตรฐานนะคะ มีโทษจำคุก สองถึงห้า ปี ปรับ แปดหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ หากผลิตปุ๋ยปลอม มีโทษจำคุก ห้าถึงสิบห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาท และหากผลิตปุ๋ยอินทรีย์ปลอม มีโทษจำคุก หนึ่ง ปี สาม เดือน ถึง สาม ปี เก้า เดือน ปรับ ห้าหมื่น ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ สำหรับการผลิตชีวภัณฑ์ปลอมนั้นมีโทษจำคุกไม่เกินไม่เกิน สี่ ปี แปด เดือน ปรับไม่เกิน สี่แสนแปดหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ หากผลิตชีวภัณฑ์ผิดมาตรฐาน ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี สาม เดือน ปรับไม่เกิน สามแสนสามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะเริ่มคิกออฟในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ผู้ประกอบการปุ๋ย และชีวภัณฑ์สามารถสมัครผ่านช่องทางตามที่กรมการข้าวกำหนดในวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ รวมถึงกรมวิชาการเกษตรจะจัดประชุมชี้แจงให้กับโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยและชีวภัณฑ์ให้ทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการ ในการควบคุมคุณภาพกำกับดูแลและการสุ่มตรวจ ภายใต้กฎหมายกำกับดูแลของกรมวิชาการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้จึงขอเชิญชวน ให้ผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ และเข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงรายละเอียดดังกล่าวณกรมวิชาการเกษตรนะคะ และอยากจะเน้นย้ำให้ระวังมิจฉาชีพหลอกลวงแอบอ้างอำนวยความสะดวก ผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หากมีข้อสงสัยในเรื่องของการขึ้นทะเบียน และการขออนุญาตผลิตปุ๋ยหรือการควบคุม ติดตามกำกับดูแลในการตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยและชีวภัณฑ์ในโครงการ ก็สามารถติดต่อได้ที่ผู้อำนวยการสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก สาม ห้า หก หนึ่ง อธิบดีกรมวิชาการเกษตรอัปเดตข่าวนะคะ